สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาสรุปเซตในครึ่งบ่ายกันนะครับ ตอนบ่ายเซตก็บวกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับ เซตสีเขียวนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกอยู่ สามจุดสี่สี่ จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสามจุดห้าศูนย์ จุดนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีที่เขียวทั้งคู่นะครับ เราก็จะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนนะครับนำเม็ดเงินเข้าไปใน ห้า หุ้นตัวแรกนะครับของ Top Money In นะครับ ตัวแรกก็คือ KBank นะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น แปดร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าสาม million นะครับ ราคาติดลบลงมา สาม บาทนะครับนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะมีเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับของแบงค์นะครับมีเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ของแบงค์นะครับ คือวันนี้ก็ย่อลงตามแนวโน้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่อยากจะเสียค่าค่าภาษีก็ต้องขาย เอ็กซ์ ดี ออกนะครับสำหรับ KBank นั้นก็ราคาเป็นไปตาม เอ็กซ์ ดี คือย่อลงไป สาม บาทนะครับราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมานะครับ KBank ก็ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสาม สาม ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งหนึ่งวีคที่ผ่านมาก็คือวันนี้นะครับ ราคาบวกอยู่ สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสาม เท่านะครับ มี ยู ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ยี่สิบจุดสองศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เราก็เคยมีการปันผลที่ สองจุดห้าศูนย์ บาทสำหรับตัว KBank นะครับ ก็ตอนนี้วันนี้ก็เป็นการประกาศ เอ็กซ์ ดี นะครับราคาของ KBank นะครับ ก็ดูเหมือนว่าราคาย่อตัวลงมาอยู่บนเส้น สองร้อย วันนะครับ เส้น สองร้อย วันคือราคา สิบสี่จุด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด บาทนะครับ ตอนนี้ก็ราคาล่าสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ คือราคายังคงเหนือกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็มีโอกาสที่จะย่อแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับเห็นได้จาก volume วันนี้เป็น volume ขายส่วนใหญ่สีแดงนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งสอง million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ลงอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับ ส่วน เอ็ม บี อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ Sideway Sideway down อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน โอ บี วี ก็ Sideway ถึง Sideway up ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าถ้าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการที่จะเสียดอกเบี้ย ไม่เสียภาษีก็ท่านก็ต้องขาย เอ็กซ์ ดี วันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายในการที่จะบอกว่าจะได้ปันผลหรือไม่นะครับสำหรับ KBank นะครับ ไปดูนะครับตัวที่สองนะครับก็เป็นเกี่ยวกับแบงค์เช่นเดียวกันก็คือ SCB นะครับ SCB นั้นสวนกระแสนะครับโดยวันนี้นะครับ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบแปด ศูนย์จุดศูนย์แปด million นะครับ บวกขึ้นไป สองบาทห้าสิบนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมา SCB ก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งที่ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ เท่านะครับ มี yield ที่ เก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สิบสามจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ แปดบาทสี่สิบสี่ สตางค์นะครับ สาเหตุที่ตัวนี้ สวนกระแสหรือว่าบวกขึ้นมาได้หลังจากที่ เอ็กซ์ ดี วันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า น่าจะมีผลการดำเนินงานที่ดีนะครับ มีผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ที่ออกมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูจังหวะกราฟของ SCB กันนะครับ กราฟของ SCB ก็หลังจากที่ร่วงต่ำลงไปกว่าเส้น สองร้อย วันนะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นมาอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันที่ราคา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหกเก้า บาทนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก บาทนะครับ ถือว่า turnaround rebound ขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ turnaround ราคาขึ้นมานะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุดตามหลักการของการเคลื่อนที่ของราคาเมื่อเทียบกับเวลานะครับ เมื่อ ราคาเมื่อเทียบกับเวลาจะเกิดอยู่ในกรอบของ linear regression สีเขียวสูงสุดและต่ำสุดที่กรอบ linear regression สีแดงนะครับ ราคาจะวิ่งวนเป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นจากต่อจากตรงนี้ไปราคาก็จะเด้งขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุดประมาณราคา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทจุดสามห้า สตางค์นะครับ ถ้าเกิดท่านพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ก็มี volume เป็น volume ขายเล็กน้อยนะครับ สีแดงเล็กน้อยนะครับ ที่ ราคานะครับ volume อยู่ที่ เก้าจุดหกหนึ่ง million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ สี่สิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ถึง sideway ยืนอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal และเส้น Zero นะครับ ส่วน โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ดูแนวโน้มแล้วราคาจะ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเข้าเก็งกำไรได้ให้ราคาพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดทำกำไรในจุด linear regression สูงสุดนั่นเองนะครับท่านก็ต้องใจเย็นและดูจังหวะของวัฏจักรของราคาให้ดีนะครับ มาที่ตัวที่สามนะครับนั่นคือ BBL นะครับ BBL วันนี้ไม่มี เอ็กซ์ ดี นะครับราคาบวกขึ้นไปสาม ห้าบาทนะครับ ราคาบวกขึ้นไปแรงทีเดียวสำหรับ BBL นะครับ ก็ยังคงเป็น sector ของแบงค์นะครับของ ห้า ตัวที่มี Money In เข้ามาในวันนี้นะครับ วันนี้มี Money In เข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบจุดสี่หนึ่ง million นะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ เอส ซี บี ไม่ใช่ครับ บี บี แอล นะครับ บี บี แอล ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สิบจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดเก้าเจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ยี่สิบสามจุดหกเก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ หกจุดห้าศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับสำหรับ บี บี แอล นะครับ ไปดูจังหวะของ บี บี แอล นะครับ ก็กำลังจะ ดีดกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็กำลังพยายามที่จะเด้งขึ้นไปพอดีเจอเส้นต้านทานสูงคือเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ดูแนวโน้มแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันขึ้นไป แล้วก็ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ค่อย sideway กลับขึ้นไปได้ที่เส้น Linear Regression สีเขียวด้านบนนะครับ อาจจะมีโอกาสไปทดสอบเส้น ทำกำไรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะ cut loss ก็ที่เส้น Linear Regression ต่ำสุดนะครับ ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับสำหรับแนว cut loss นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดราคายังคง sideway ขึ้นไปเก็งกำไรได้ต่อ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ เก็บ เก็บเก็งกำลังกันต่อไป เก็งเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ โดยวันนี้มี volume เข้านะครับ มี volume สีเขียวเข้าทั้งสิ้น หกจุดหนึ่งสาม million อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังชี้กลับขึ้นไปมี โอ พี วี นะครับ อยู่ในฝั่งแดนบวกนะครับ แต่ว่าแม้ว่าราคาอยู่ในฝั่งแดนลบก็ตามนะครับ แต่ตอนนี้ราคายืนอยู่ในเส้น zero นะครับ ไอเส้น signal นะครับ ส่วน โอ พี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปเป็นนิมิตหมายว่าเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ บี บี แอล แม้ว่าวันนี้จะไม่มี เอ็กซ์ ดี ก็ตามนะครับ ถัดไปนะครับก็คือตัว เค ที บี นะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบมี ห้า ตัวนะครับของ Sector Bank นะครับ ในหรือในหมวด Bank นะครับ วันนี้ก็ เอ็กซ์ ดี นะครับของ เค ที บี แต่ว่า กลับกันนะครับ ปกติถ้า เอ็กซ์ ดี นี่ราคาจะต้องย่อลงมานะครับ แต่ว่าของ เค ที บี นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ราคาลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ หกจุดแปดสอง เท่า มี yield ที่ เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สามจุดหนึ่งสี่ สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ หนึ่งจุดห้าห้า สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของราคาจากกราฟก็จะเห็นว่าดีดกลับขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าราคาดีดกลับขึ้นไปมี volume สี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า million นะครับแล้ว อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วน โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง ส่วน โอ บี วี ยังคง sideway up ขึ้นไป เป็นนิมิตหมายว่าราคาจะค่อยดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ Linear Regression สีเขียวสูงสุด ประมาณราคา ยี่สิบห้า บาท ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวรับก็คือ ยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์ ส่วนอ่ะยี่สิบเอ็ด บาทจุดเก้าสิบ สตางค์นะครับ แนวรับส่วน แนว cut loss ก็อยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ ยี่สิบจุด ห้าศูนย์ บาทหรือ หกสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดท่านจะ cut loss นะครับ เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ที่มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเก้าหก million นะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ วันนี้ก็ ไม่มี เอ็กซ์ ดี นะครับ ที ที บี วันนี้นะครับ ราคาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดเจ็ด เท่านะครับ มี yield ที่ หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองสอง สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลหรือ ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ ก็ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ยืนยันว่ายังคงเป็นขาขึ้น แล้วก็ดูจากวัฏจักรของราคาแล้วนะครับ เมื่อ ราคาลงมาต่ำสุด ก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะเก็งกำไรถัดไปนะครับ โดยราคาแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่เก้าห้า นะครับ ส่วนแนว cut loss ก็อยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ที่ราคา หนึ่งจุดแปดห้า บาทนะครับ แล้วก็ส่วนแนวกำไรหรือแรงต้านสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านแนวตัด cut loss ออกนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบทั้งสิ้นนะครับ โดย volume วันนี้มี volume เข้าอย่างมากเลยนะครับ ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ จุดสี่สาม million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ โอ บี วี อ่ะ sideway up ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway กำลังจะขึ้นไปบนเส้น zero นะครับ ก็กำลังจะทะลุเส้น zero ขึ้นไปนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับการเก็งกำไรใน ที ที บี นะครับ ก็ หลังจากที่ย่อตัวมานานต่อไปก็หลังจากที่ลงไปต่ำสุดทีนี้ก็จะดีดกลับขึ้นไปนี่ที่จังหวะสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดีๆ เราเรียนให้ท่านทราบถึงจังหวะจะโคนของหุ้นแต่ละตัว แล้วก็การเข้าเก็งกำไรในเม็ดเงินของนักลงทุนนะครับ เมื่อเม็ดเงินเข้าเยอะสุดนะครับ ราคาก็จะเข้าไปในตัวนั้นมากสุด แต่แต่ว่า volume ก็เข้าปะปลายหรือเข้าเก็งกำไรถัวเฉลี่ยกันไปนะครับนี่ก็นี้ก็ให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูในการเข้าเก็งกำไรในแต่ละตัว วันนี้นั้นนะครับเป็น sector ของแบงค์นะครับของธนาคารที่เข้ามาทั้งหมดใน ห้า ตัวของ Top Money In นะครับก็ท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณา แล้วก็ลองดูดีๆ ตัวจิตแต่จุดอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Tisco นะครับปกติเนี่ย Tisco นั้นถ้าเกิดว่า ทำ เอฟ สี่สิบห้า ออกมาดี ผลการดำเนินงานก็ต้องออกมาดีด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะหลุดกระดาน หรือหลุดในหมวดหมู่ของ sector bank ออกไปสำหรับ Tisco นะครับ ก็ยังไงก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการการ ตอบการจ่ายการปันผลก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับ Tisco นะครับ นี่ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ เพื่อเตือนเตือนใจในความทรงจำต่างๆ ที่ท่านอาจจะลืมไป แล้วก็เก็งกำไรในการลงทุนนะครับสำหรับ sector bank นะครับ อย่างนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ นำมาให้ท่านได้รับทราบกัน กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ